ไปยกของไปเลย ไป เอานี่ไปปู
ไปไหนอะ
นู่นซุ้มนู่นซุ้ม
ดึงเสื้อในไปข้างหลังไงบุ๋มทำไมเสื้อในมันยาวอย่างหลัง เออ
เดี๋ยวเข้าเข้าไปใน
เออ ไปเข้าใน อะไร ไปนี่เลยไปในห้องไปรถก่อนแล้วก็จัดการเรื่องนี้ก่อน
ใช่
อะไรเนี่ยมาถ่ายดึงเสื้อก่อน
เสื้อ เสื้อ
คนไม่ไหวค่ะ ไม่ใช่ดึงเสื้อใน
ตอนนี้สั่งอาหารไหมคะ
นี่นะเล่งไว้ในเมนู เดี๋ยวเดี๋ยวกดเอาไปเลยใช่ไหมเดี๋ยวต้องสั่งไปเลยใช่ไหม น้ำ น้ำแข็ง อาหารเดี๋ยวสั่งทีหลังได้ปะเอาประเภทน้ำมาก่อนเนาะ
ได้ได้
เพราะว่าเดี๋ยวค่อยบอกก่อนเพราะว่ามันมีมาบ้างไงพี่ไม่รู้ว่าที่นี่เขาเตรียมไว้อย่างนี้ก็เลยติดของตัวเองมาด้วยแต่คิดว่าจะมาหาน้ำมาข้างหน้า <laughs> เออเออเนี่ยกำลังจะไหนน้ำอยู่ตรงไหนเนาะ
สั่งน้ำแข็งกับน้
นี่ค่ะเครื่องดื่มค่ะ
เออ
แต่พวกกาแฟก็มี
เดี๋ยว กาแฟเมื่อกี้ไม่รู้กินกาแฟไปแล้ว นม นมชมพู ลาเต้เหรอเอออันนี้น่ากินว่ะ
ำอะไร
อันเท่าไหร่ลูกอันเนี้ยอันเท่าไหร่น่ะแก้วเท่าไหร่อ่ะหกสิบห้าอ่ะ อันเนี้ยอันเนี้ยไม่น้ำแพง
ค่ะเป็นปั่นหกสิบห้าเป็น
เออ
ตำไหลบัว
เออเอาตำไหลบัวไหม
มีปะ
มีมีไหมตำไหลบัวมีไหม
ไม่มีค่ะ
อ่ะ เอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อนอันดับแรกเอาน้ำแข็งเนาะ
อืม
น้ำแข็ง
อ๋อ
แล้วก็น้ำอัดลม
อืม
เออเออเป็นอะไรอ่ะโคอะไรโซดาอะไรเป็นเอสอะไรอ่ะที่ตัวเองกินอ่ะ
เออโค้ก
อุ่นร่วม
น้ำแข็งนะคะ
อืมอืม
แช่เย็นไหม
มีเย็นมีแช่เย็นมาลูก
มีแช่เย็นไหม
ไม่มีค่ะ
เอาเหรอ
มีแต่โค้กขวดใหญ่ค่ะ
เหรอ อืม ข้าวเราไม่เอาเพราะเรามีเดี๋ยวจะเอาข้าวผัดจากจานนะเพราะเรามีข้าวมาสำรอง
เออเออเออ ส้มตำหรืออะไรไป
เออข้าวเช้าก่อนไหม เอาเหรอ
เอาปูเนี่ยมีปูป่ะปูเป็นอ่ะ
มีค่ะมีปูด้วย
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาบีบไม่ต้องถามไม่เอา
ขายไง
เพราะว่าเราไม่เอาอะ เมื่อวานให้กินที่บ้านก็กินที่บ้านไปแล้วพอแล้ว อืมเดี๋ยว
นี่ไงปูเจอแล้วเห็นแล้วสามร้อยแปดสิบ
พี่กะว่าอะไรตำอ่ะ
ตำกั้งตำปูม้าอะไรสักอย่าง
ตำกั้งหรือตำปูม้า กั้งมีป้ากั้งอ่ะ
มีค่ะ
ตำกั้งไหมปูม้าเรากินบ่อยแล้ว ตำกั้งไหนนะ ตำกั้ง
อืม
อืมจ้ะ
เอาละ
แล้วก็น้ำสั่งแล้วใช่ไหม เอ้ยไอ้นี่ไม่เอาเหรอลาเต้ไอ้นี่ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอะ
โอเค งั้นเอาแค่นี้ก่อนเนาะส่วนอาหารเดี๋ยวสั่งทีหลังถ้าไม่พอเพราะว่าไม่รู้ว่าเตรียมมาบ้างแล้ว
เอาตำกั้งแล้วก็คลุกน้ำแข็งนะคะ
จ้ะจ้ะ ไอ้โคกน้ำแข็งนี่หนูเอาเป็นเป็นกระติกมาเหรอหรือไงน้ำแข็ง
ใช่ค่ะ
แล้วจ่ายเลยไหมหรือ มานี่ มานี่ มานี่ก่อนมานี่ก่อนสิ ก็เลยเอาเอาด้านอ่ะ
เป็นนี่นะคือว่า
เพราะว่าตำรวจจอย